คำเตือน deck ที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นเพียงแค่ deck meme เท่านั้น หากท่านนำไปเล่นแล้ว rank ตก ผมจะไม่รับผิดชอบ แต่ว่าถ้าใครกำลังหา deck สนุกสนุกเล่นอยู่ก็สามารถก๊อปไปเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับจะมีคำว่าความรู้เยอะมากหน่อยนะครับ เพราะว่า deck นี้คลิปนี้มันเต็มไปด้วยความรู้จริงๆ เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านไปซึมซับกับความรู้ได้เลย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ โอเคครับผมแล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์ชอบคลิปของผมก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องจะฝากเรื่องหนึ่งครับผมคือใน 2-3 วันข้างหน้านี้ผมจะลองไป stream สดที่ Facebook Page ดูนะ ถ้าใครสะดวกก็แวะไปดูกันได้ครับผมเพจชื่อว่า TheOzzy ผมจะแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่างตรงคอมเมนต์หรือว่าใต้ description ของคลิปครับ ก็ stream ทุกวันเวลาบ่ายโมงเหมือนกันครับผมถ้าใครสะดวกก็แวะไปดูกันได้โอเค ไปดูเกมกันเลย เจอท่านว่ะ deck แรก เปิดมาก็เจอท่านเลย University มาว่ะ เก็บ University win con ผมก่อการ Facebook เป็นไงบ้างก็โอเคครับ ก็โอเค คนดูก็ถือว่าไม่แย่นะ คนก็ตามมาเยอะอยู่ ขอบคุณทุกคนที่ตามมาดูมากๆนะครับ เราทำได้ เดี๋ยว University จะแบกเองทุกคน University จะแบกเรา ไปไกลว่ะ ไม่สน ฟัสซี่ แล้วเธอหน้าก็ติด elusive ให้ฟัสซี่ โป๊
Not you.
มาแล้วครับ ใกล้ถึง turn impact แล้ว University ไป คิดหนัก คิดหนักอย่างนั้นน่ะเหรอ Let's go Let's go สุ่มใบ burn สุ่มการ์ดยิงทุก turn ปะ มันจะแบกยังไง เอาคุณดู คุณดู คุณอย่าเพิ่งสงสัย คุณดูก่อน ดูก่อน เดี๋ยวคุณต้องร้องพอกแชมป์ เดี๋ยวคุณต้องร้องพอกแชมป์
Who would trespass here?
โอ้ เว ฟ้าไม่ได้จะสน ไม่ได้จะสนอยู่แล้ว University ช่วยด้วยพลังแห่งความรู้ พลังแห่งความรู้
That tastes purple. Let's use all the colors.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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  เชื่อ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 มั่นเชื่อมั่น เชื่อมั่นทุกคน เขา take สี่อ่ะไอ้เชี่ยเขา take สี่อ่ะ เขาดูถูกเรามากๆนะเว้ยเขา take สี่เนี่ย เมื่อกี้อาจจะยังเรียนไม่พอ ขอลงเพิ่มอีกหนึ่งคลาสไอ้เหี้ยคลาสเสียงหลง <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
My hand.
ไอ้เหี้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นี่หว่า ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้ elusive ไม่ใช่ elusive overwhelm overwhelm ซัดได้ เชื่อมั่น เชื่อมั่นครับทุกคน โบ โบเตรียมตัวเตรียมตัวชอบเสียงตอนคาร์ดขออีกรอบไม่ได้ว่ะมันมาตามอารมณ์มาตามอารมณ์ อย่ามีลาลี่โอเค โอเคพลังแห่งความรู้ พลังแห่งความรู้ ช่วยฉันที ช่วยฉันที ไอ้เหี้ยมหาลัยอะไรเนี่ย อันนี้โรงเรียนอะไรเนี่ยฮะ มึงให้อะไรกูมาเนี่ยเพื่อน มึงให้อะไรกูมาเนี่ยไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอเดี๋ยวเธอหน้ามิติช็อตโอเคไซเต็ดใช่ใช่ใช่ ใช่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  เดี๋ยวเธอนี้เราจิ้มหน้าไว้ เขาเหลือ5แล้วเดี๋ยวมหาลัยจะส่งของมาให้เราเอง เดี๋ยวมหาลัย supply ความรู้มาให้เรา Get excited กับ Mystic Shot อย่างละใบ ไม่ได้จะสนนะ ผมไม่ได้จะสนนะ สิ่งที่ผมจ้องมองมันมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ เฮียก็คือปุ่มยอมแพ้ยังไงล่ะ ก็คือปุ่มยอมแพ้กูไป พลังแห่งความรู้อะเราเรียนคลาสแรกเรายังไม่รู้ไงเราเรียนคลาสแรกเรายังไม่รู้อันนี้เรากำลังเข้าคลาสที่2เดี๋ยวคลาสที่2เนี่ยความรู้เต็มเปี่ยม ความรู้เต็มเปี่ยม มังกรจะมาหยุดความรู้ มันหยุดความรู้ไม่ได้หรอกนะ นี่ไงแล้วตานี้เสนอหน้ามาไอ้จิงตานี้ไอ้จิงมาเสนอหน้า มาแล้ว support ขึ้นมาทั้งวันเพื่อ content เลยเชี่ยไต่มาทั้งวันเพื่อมาโยนทิ้งให้ content อย่างนั้นเหรอ ไป รอบนี้เราสวยว่ะ รอบนี้เราสวยว่ะจริงๆ1 2 3สวยๆอะ1 2 3 support train เราต้องเอายังวิช support ฟัสซี่แล้วฟัสซี่ก็ support ไอ้นี่แล้วก็ลาก โอเคถูกต้อง หัวต้วม หรือว่าลากตัวนี้วะ ลากนี่ดีกว่า ฆ่ามังกรเขาเอ้ยฆ่าไอ้ช้างนี่ดีกว่า ไม่อยากให้ตัวมังกรเขาได้วาลู แล้วเขาก็คงไม่ save ช้างหรอกเนาะใช่ไหม ไม่น่ามีใคร save ช้าง
2 seconds later.
<laughs> อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เชีย save ช้าง Holy shit What a play What a play bro What a play นี่สิ support train ที่แท้จริง support train ที่แท้จริงไปเลย อ้าวเรา Mystic ได้นะ แล้วเราสาม Jinx สาม Jinx แบบฟินๆ
Just you and me, Catchpone.
เก็ตสายเต็ด2ใบ ใส่ Jinx มาประดับที่ไหนนี่ไง Jinx กำลังจะปิดเกมให้เรา Jinx กำลังจะปิดเกมให้เรา single combat ทีเพื่อน single combat มีเปล่า ไม่มีนี่ไง Jinx carry เกมครับทุกคน ไม่จั่ว University เท่ากับภาพมาเชีย University ก็ช่วยเรา เจอ deck เดิมเลย เจอ deck เดิม นี่ไงมาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับ วิชาความรู้ วิชาความรู้ โอโรไปก่อน turn 4 Jinx turn 5 University โอ้โห What a curve What a curve มาอยู่อ่ะ เอาไป3เยี่ยมมังกรบิ๊กเบิ้มมาแล้ว มังกรบิ๊กเบิ้มเหรอมีเปล่า ไม่มีไม่มีผมยิงนี่ทิ้งเลยนะ ผมยิงตัวนี้ทิ้งเลย ไม่ควรให้มันอยู่บนบอร์ดนาน เบเข้าให้ เออนี้ก็จิงไปก่อนก็จิงไปก่อนแปลว่าไม่มีมังกร drop สี่เมื่อกี้ถ้ามันมีมังกร drop สี่มันลงแต่เธอเมื่อกี้แล้วครับเราอ่านได้ เราอ่านได้ turn นี้เราเลยลงจิงไปเพิ่ม damage ได้ครับ
Smile! It's called gunplay.
เอาไป 8มาแล้ว มาแล้ววิชาความรู้ เชี่ยก็ต้องไปอยู่ดีอะ ถึงแม้ว่าจิงจะต้องโดนลาก ถึงแม้ว่าจิงจะต้องตาย แต่ความรู้ยังคงอยู่ ความรู้ยังคงอยู่ทุกคน โบะเขาให้สุดยอดครับ สุดยอดครับ ไปเลย ไปเลย จัว Save อย่างนั้นเหรอ เจ๊จริงจริงไปแล้ว จริงไปแล้ววะ เธอหน้า University มันทิ้งนะ
Demacian heart.
ตีไปเลยไม่สน
I smell fear.
ไม่สนเอาไปสี่ เฮีย ไอ้เฮียมันเอาอะดิ ไอ้เฮียความรู้ ความรู้ช่วยผมด้วย ได้โปรด ไอ้เหี้ย รู้สึกพูดไม่ออก แต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอก ใช้มานาได้ไหมเพื่อนอยากลงจริงอะ ใช้มานาได้ไหม เราอยากลงจริงมากๆเลยอะใช้มานาให้เราหน่อยนะ ใช้อีกได้ไหม ใช้อีกเพื่อนถือซะว่าผมขอให้ผมได้มีแสงแห่งความหวัง ให้ผมได้มีแสงแห่งความหวัง นะ ใช่ ใช่แล้วเพื่อนแสงแห่ง ลากออกมาเพื่อน ลากออกมา ทำตามหัวใจของนายทำตามหัวใจของนาย ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นถูกต้อง แสงแห่งความหวังมาแล้วครับทุกคน
Her people.
มาแล้ว level up ไปเลยละกัน level up ไปเลยละกัน เตะการ์ด แล้วกูทำยังไงให้มือหมดเนี่ย แล้วกูทำยังไงให้มือหมดวะ ฮัลโหล ฮัลโหล กูผ่านกูผ่าน กูผ่าน กูผ่าน กูผ่านผ่าน นี่ไงมาแล้วระเบิด มาแล้วครับ Holy shit Holy shit 5 6 7 8ทุกคนครับนับเลขตามผม5 6 7 8 Repeat after me นี่ไปก่อน นี่ไปก่อน ระเบิดถัง ระเบิดถัง ให้วงให้ไว ไม่มีฮิวหรอก ไม่มีฮิวหรอก รับไป รับไป แสงแห่งความหวัง แสงแห่งความหวังมาแล้ว มาเลี้ยว เอาไปสี่ เอ้ย เฮ้ย เรื่อยๆครับ โอ้โห มหาลัยดีขนาดนี้ใครจะไปอยากเรียนจบใช่ไหม เรื่อยๆ มาแล้วลิซานด้าทันเดิลโอ้โห มันจะมาหยุดเราได้ยังไง จะมาหยุดเราได้ยังไง เราเต็มไปด้วยความรู้ เด็กเรามันพรั่งพรูไปด้วยความรู้ครับ พรั่งพรูไปด้วยความรู้ มูลิแกนนานจังเลยอะ ไป ไป ตี หวังว่าเธอหน้าจะไม่โดน อวแลนนะ กูจะไม่โดนอวแลนใช่ไหม นายคงไม่ทำอย่างนั้นกับเรา อวแลนไนท์ชาร์ดเนี่ยไม่เอานะ
There's nothing a good giggle can't fix.
ไม่เอาอวแลนไนท์ชาร์ดเพื่อน เออ มาแล้ว4จิง5 University
They won't like this.
4จิง5 University SBL ทุกคน ไม่สน ไม่สน Jinx มาแล้ว Jinx มาแล้วครับ ไปเลย
Plan, I just need a
แล้วเธอนี้เรา University อย่าฆ่า Jinx ได้ไหมนะ อย่าฆ่า Jinx เลย ผมขอ University ไป ไม่เป็นไร ถึงคนจะตายเดี๋ยวความรู้ยังอยู่ทุกคน ผู้คนล้มตายเดี๋ยวความรู้ยังอยู่ ความรู้ ได้อยู่ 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 ไป ไป ไม่สน โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ระเบิด landmark นี่เลย ระเบิด landmark นี่เลย ไม่จำเป็นเอา elusive ไปตอดดีกว่า ไม่ได้ตอด โอเค ฆ่าลิซันด้านะ รู้สึกว่าต้องฆ่าลิซันด้า ให้มันไม่ได้ win con ถ้างั้นไม่ควรเอาไอ้4-5ตีป่ะวะ 4-5น่าเก็บไว้ ได้เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะ ใช่ไหม เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี โอเค ความรู้จะช่วยเราเอง ฮะ ดิฉันได้อีกตัวปะเนี่ยไม่เอานะ ไม่เอานะ
Ages pass, yet I remain.
จริงโอเคจริงช่วยได้ จริงช่วยเราได้ ช่วยไม่ได้เลยนี่หว่าเล่นนี่ดีกว่า โอเคมีกอล์ฟอีก มีกอล์ฟอีก จบแล้วสินะ จบแล้วสินะ
Embrace the
เอาซี่หมากินพิซซ่าได้ไหมก็ไม่ควรให้อาหารคนกินป่ะ มันไม่ดีต่อตับต่อไตของหมา อาหารคนมันรสจัดเกิน ภาพมันหายไปแล้ว ต้องจั่วอะไรวะ เชี่ยจั่วอะไรวะ มีหนึ่งทาง มีหนึ่งทางคือผมสุ่ม ได้กระจก ผมสุ่มได้กระจก แล้วเธอหน้า มันเล่นมาตรอน มันเล่นมาตรอนลากวอชเชอร์ลงมาแล้วผมกอบวอชเชอร์ แล้วผมตีเข้าไป นี่คือ winning line ที่ผมเห็นในหัว นี่คือ winning line ของผม ซึ่งดูทรงแล้วเขาไม่น่าจะทำอย่างนั้นวะ
You will do as I command.
ไป กูไป